สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะในช่วงนี้นะคะมีดวงดาวหลายๆดวงโคจรถอยหลังนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะจิราขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะเวลาประมาณ1 ทุ่มตรงค่ะจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถจะโทรเข้ามาถามได้นะคะแต่ในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องทราบก่อนนะคะว่าท่านผู้ชมอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและสงวนสิทธิ์นะคะ1ท่านต่อ1คำถามค่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรอย่าลืมนะคะส่งข้อมูลวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะเอาล่ะเราก็มาดูกันเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่ดาวหลายๆดวงโคจรถอยหลังนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะอันดับแรกเราก็มาดูค่ะที่ดาวพระพุธดวงนี้นะคะดาวพระพุธดวงนี้ก็จะมีความหมายนะคะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการเดินทางระยะสั้นๆนะคะการพูดคุยการเจรจาหรือสังคมคนรอบข้างที่ท่านผู้ชมอยู่นั่นเองและอีกภพเรือนหนึ่งก็คือเรือนวินาศนะคะดังนั้นในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมมาจนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนั้นดาวดวงนี้นะคะมีเกณฑ์การโคจรนะคะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าอะไรประมาณนี้นะคะจิราก็จะพยากรณ์ในลักษณะรวมๆให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพนะคะว่าเป็นอย่างไร ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎมักจะมีเกณฑ์นะคะเดินทางระยะสั้นๆบ่อยๆหรือมีเกณฑ์การโทรไปติดต่อหาผู้คนบ่อยๆในเรื่องของการเงินนะคะเดินทางไปหาเงินเดินทางไปเก็บเงินหรืออาจจะมีการเจรจาพูดคุยในเรื่องของการเงินนี่เองนะคะแต่ในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกนะคะดาวมีเกณฑ์การโคจรวิปริตเพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเดินทางไปพูดไปคุยไปเก็บเงินหรือการเงินนะคะมักจะมีเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างนั่นเองหรือสังคมที่ท่านผู้ชมไปมี connection ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้นะคะถือว่าไม่เสียหายนะคะการเงินของท่านก็ยังดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะท่านเหนื่อยแต่ท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้การเงินเข้ามาอย่างพระราชาเลยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะที่โคจรถอยหลังเหมือนกันนะคะในช่วงของวันที่ 23 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมค่ะ ในเรื่องของดาวพระพฤหัสที่โคจรถอยหลังนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎก็หมายถึงนะคะ ญาติผู้ใหญ่นะคะของท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ผู้ใหญ่นะคะที่ให้การสนับสนุนของท่านในช่วงระยะเวลานี้เอ๊ะเขาบอกว่าเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราเขาจะช่วยสนับสนุนเราแต่ทำไมเขาเงียบๆไปล่ะ หรือในตรงจุดนี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะคะบางท่านก็อาจจะโดนคนอื่นนะคะมาหมิ่นในเรื่องของเกียรติและก็ศักดิ์ศรีของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเราทราบว่าดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังเช่นนี้นะคะเรามีสติค่ะแล้วก็ รองรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างมีสติเช่นเดียวกันนะคะแล้วถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะท่านก็จะได้ไม่ทุกข์ใจมากไปนะคะเพราะไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรนั่นเองนะคะ แต่เมื่อเราทราบว่าเป็นเช่นนี้แล้วนะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะตั้งสติสักเล็กน้อยนะคะว่าโอเคเรื่องต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นถ้าเรื่องใดที่เกิดขึ้นกับเราเราก็รู้แล้วนะคะว่าสิ่งนั้นจะเกิดเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรานะคะรู้ว่าเราจะวางแผนในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆเหล่านั้นอย่างไรนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสนะคะเราก็พยากรณ์ไปแล้วนะคะอันดับต่อไปเราก็มาดูดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะก็หมายถึงเพศตรงกันข้ามหมายถึงหุ้นส่วนหมายถึง connection ที่ท่านผู้ชมมีนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวดวงนี้ก็โคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นคนรักของท่านไม่ว่าจะเป็น บริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปมี connection ด้วยก็ทำให้ท่านรู้สึกนะคะไม่ค่อยสบายใจหงุดหงิดใจเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกหรืออาจจะมีเรื่องมากมายมาให้ท่านต้องปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะในตรงจุดนี้นะคะตรงไหนนะคะที่เราแก้ปัญหาไปได้ในตรงไหนนะคะที่เราไม่สบายใจ ก็อย่าไปคิดมันนะคะทำไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ก็ปล่อยวางซะบ้างนะคะชีวิตก็จะได้มีความสุขนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ